ค่ะก็สวัสดีนะคะสำหรับวันนี้กศน.อำเภอพลนะคะ โดยกศน.ตำบลโนนข่านะคะ ก็ได้มีการจัดโครงการนะคะ อบรมกลุ่มสนใจนะคะ รูปแบบ 12 ชั่วโมงนะคะ โดยครั้งนี้เราได้จัดเกี่ยวกับโครงการหลักสูตรการปลูกผักปลอดสารพิษนะคะ สถานที่ก็คือแหล่งเรียนรู้บ้านหัวนาโมเดล หมู่ 2ตำบลโนนข่านะคะสำหรับวิทยากรที่จะให้ความรู้กับเราเกี่ยวกับการปลูกผักนะคะ ว่าชนิดพันธุ์ผักไหนเหมาะกับฤดูไหนอย่างไรหรืออะไรขั้นตอนนะคะ ก็ขอแนะนำคุณพลอยทวิชัยนะคะ วิทยากรประจำศูนย์ของเราค่ะ
ครับก็ขอสวัสดีครับพี่น้อง ที่เคารพรักทุกท่านทุกคนที่เข้าร่วมเข้าโครงการ ปลูกผักปลอดสารพิษนะครับเนาะเพื่อปลูกผัก ไร้สารนะครับ ที่ให้พ่อแม่พี่น้อง อยู่ดีมีแห้งหรือว่า ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกสิ่งทุกอย่าง ในมื้อนี้นะครับเนาะผมก็ได้ รับเชิญหรือว่ามาเป็นเกียรติในวิธีการเป็นพิธีกร ขยาย หรือว่าพาพี่พน้องเฮ็ด เลี้ยงผักปลอดสารพิษ หรือว่าผักปลอด ไร้สารนะครับให้พ่อแม่พี่น้องได้กิน แบบบ่ได้คิดบ่ได้อ่านว่าบ่มีโรคมีภัย กินแล้วมีแต่มีอุดมสมบูรณ์นะครับเนาะให้กับพี่กับน้อง ว่าที่ได้ขายบ่ได้ขายก็ดี คือว่ามันเป็นวิถีเศรษฐกิจพอเพียง ให้กับพี่กับน้อง บ่ต้องไปซื้อครับเป็นการเพิ่มรายได้ลดค่าใช้จ่ายให้กับครอบครัวอยู่กิน กับครอบครัวของเจ้าของบ่ต้องไปได้ไปซื้อไปหาช่วงเวลาเกิด วิกฤตในโรคโควิด-19 หรือว่าโควิด-19 นะครับเนาะก็ให้พ่อแม่พี่น้องได้ มีความสามารถ เฮ็ด กินด้วยตนเอง เพิงด้วยเจ้าของ บ่ต้องไปเพิงกับทางตลาดเรือ เฮามีความสามารถที่จะเฮ็ดได้หากินได้ เฮาก็ต้องเฮ็ดเอาเองนะครับเนาะเพราะฉะนั้นแล้วครับก็มื้อนี้ก็สิมีหลายๆผัก ที่มาชี้แจง ตามฤดูกาลว่าผักหยังสิมีความสามารถ ปลูกได้ฤดูใด ผักอีหยังแน่นะครับเนาะก็เลี้ยง ผักแรกนะครับก็คือผักบุ้งนะครับนี่คือเป็นการปลูก ได้ตลอดปีนี่บ่ได้เรียกว่าหน้าหนาวหน้าร้อน ผักบุ้งนี่คือปลูกได้ เดือนหนึ่งจังซี่ก็ขายได้เนาะ เบิ่งแล้วนี่อันนี้ใหญ่เร็วโตเร็ว
พอจะ
ครับบ่พอเดือน ขาขึ้นแล้วค่าสอบนี่ แล้วก็ผักที่สองนะครับ ก็คือผักคะน้ากับผักคะน้าใหญ่ผักคะน้างาม
คือเบิ่งว่างามคือหยังบ่มีน้ำ
ครับ อันนี้คือมันสิได้ปลูกฤดูหนาวคือ ตุลาหรือว่าสิงหาถึงตุลาเป็นฤดูหนาวจักหน่อยมันได้ปลูกเฮ็ดให้คะน้านี่งาม นะครับ นี่คือของผักคะน้า ถ้าฤดูร้อนมันไปปลูกบ่ได้คือว่าปลูกมันบ่ค่อยขึ้นบ่ค่อยเกิด ก็คงได้เข้าใจกันเนาะเตรียมฟังเอา ทุกสิ่งทุกอย่างมันหลายอย่างนะครับเพราะว่าที่ปลูกได้ทุกฤดูกาลก็มีหลายหลายผักหลายหลายผัก ร่องผักกับปลูกได้ตลอดปีร่องผักกับปลูกได้ช่วง จังผักกาดดอกจังซี่เนาะกับปลูกได้ ระยะยาวอยู่ ก็เห็นพี่น้อง หน้าฝนหรือว่า หน้าหนาวสิผักกาดดอก ก็ปลูกดีงามครับ แต่ขาดบ่ได้ก็ถ้าเฮามีเอ็ม ถ้ามีเอ็มหรือว่าน้ำยางหัวเชื้อ ใส่มันสิงามเร็วแล้วก็แมลงบ่ค่อยลง เฮ็ด ให้ต้นใหญ่ต้นกรอบ เวลาไปผัดไปทอดจังซี่ครับมันก็สิกรอบก็สิหวาน ครับมันก็สิทำให้ มันงามเร็วโตเร็ว เรื่องเวลาใส่เวลานั่นทำก็เดี๋ยวค่อยมือสุดท้าย ก็ค่อยสิชี้แจงเรื่องน้ำหมักชีวภาพหรือว่า EM ขยาย นะ ขอแต่ว่าให้มันมีตัวนี้ไว้อย่าให้มันขาด ใส่หยังก็งามว่าแต่ว่าขี้คร้าน ถ้าขี้คร้านเฮ็ดหยังก็บ่งาม เนาะ เบิ่งๆแล้วคันขี้คร้านเฮ็ดหยังก็บ่งามถ้าเฮาขยันเฮ็ดนี่มันก็สิงามไปเบิด งามทั้งร่างกายงามทั้งใจ ร่างกายก็แข็งแรงจิตใจก็เบิกบาน เวลามาพบปะกันก็ มีหัวนัวหัวมันกัน ร่าเริงไปมีความสุข อายุก็คงสิ บ่ได้แก่ไปเท่าใด ร่างกายก็สิแข็งแรงไป โรคภัยไข้เจ็บก็สิบ่มีเนาะเบิ่งๆแล้วจังแม่ใหญ่แหล่จังซี่ หลายปีได้แต่พาเทศมาแม่ใหญ่เฮาหมู่นี่หรือแม่ใหญ่ทองมา พากันมาเฮ็ดสวนอยู่นี่มื้อใดออกกำลังกายทุกมื้อทุกมื้อย่างไปใส่กัดตึงตังตึงตังให้กับผู้สาวส่ำน้อยบ่ได้ว่าผู้สูงวัยจักเที่ย เบิ่งๆแล้วก็ดีใจนำที่พี่น้องมีความสามัคคีมาเฮ็ดมา อยู่นำกัน เว้าถือกันโน้หัวม่วน ก็คงที่พอสมควรพอประมาณเนาะมื้อนี้ก็คงสิบ่มีหยัง ถ้าพี่น้องสนใจ ก็ขอฝากหรือว่าถ้า ค่อยติดตามเอา บ่ว่าสิเป็นทาง โทรศัพท์หรือว่าต้องการอยากให้มาแนะนำให้ความรู้ ก็ขอกราบเรียนเชิญครับ ผมสิให้หมายเลขโทรศัพท์นะครับเนาะ 093 529 8541 นี่ก็คือหมายเลขโทรศัพท์ของผมถ้ามีปัญหา อยากได้เป็นหัวเชื้อหรือว่าอยากได้ปลูกผักที่มันงามกับความต้องการ อยากให้ได้มาศึกษาอยากเรียนรู้นำกันไปเรื่อยๆ ก็โทรติดต่อได้ หรือว่ามาเขามาหาไอ้สวนเกษตรหัวหน้าโมเดล ถามผู้ใดก็คงสิฮู้ใจคงสิฮู้กันดีครับ บอกผมได้ผมก็สิเข้ามาร่วม ทุกครั้งมีเวลาก็สิพยายามแยกเวลาแยก ของส่วนรวม มาพบได้มากที่สุด สำหรับมื้อนี้ครับคงจะไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับขอสวัสดีครับ